สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขนครับสวัสดียามเช้าครับอยู่ที่ โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับนี่ครับ ช่วงว่างๆของทีมงานเรานี่ครับ นะครับว่างเปล่าเลยครับอยู่โกดังสายัณต์ซาวด์ครับบ่มี หน่วยไหนจอดได้นะครับออกงานเบิดครับเหลือแต่หน่วยนะครับ ออนตัวสองนี่แหละครับไปกับแสงทองฟินแลนด์นะครับ มีคันเดียวจอดครับ มาอื่นเขาออกงานกันเบิดครับรถแห่หน่อยรถแห่ใหญ่ออกงานเบิดครับนี่ครับ อ่าอัปเดต ตอนนี้ นะครับมีแต่รถทีมงานครับนี่ครับรถพนักงานเฮา เออ ออกงานกันเบิดครับงานการช่วงนี้หลายครับ สำหรับหน่วยอื่น นะครับว่างแต่น้อยผมนี่นะครับบ่มีงานนะครับเด้อช่วงนี้ครับผมมีงานกับมัน ที่ห้าที่หกที่เจ็ดนะครับไปครับแพรวพราวแสงทองพยาบาลฟินแลนด์ครับผม อ่า นะครับเมื่อคืนนี้ วงแสงทองฟินแลนด์เพิ่นก็มีงานอยู่ทั้งใดหรอกครับผมบ่ได้ไปนํครับเพราะว่าเพิ่น เจ้าภาพก็มีงานมีเครื่องเสียงเองครับจ้างเครื่องเสียงเองเนาะครับเนาะก็บ่ได้ไปนำเพิ่นครับผมอ่าก็รอไปงานเพิ่นวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดครับมา จอดโจโคอยู่พุทธขั้นเดียวครับผมโอ้เหงาครับ ฮะบ่เป็นหยังครับบ่มีงานก็อยู่บ้านอยู่ซองครับ รับจ้างหารับจ้างถาไปนั่นแหละครับ อ่าเก็บพริกเนี่ย ก่อสร้างเนี่ยนะครับ รับจ้างทั่วไปเนี่ยครับ จานเขาจานขาวกับไปหารับจ้างซ้ำสิมีงานมีการนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็งานอ่างานเจ้าภาพหลายครับ อ่าแต่ว่าทีมงานเฮาบ่มีงานเจ้าภาพครับก็จอดอยู่บ้านนี่แหละครับ รอบไปงานวันที่สี่นะครับวันที่สี่จังสิออกเดินทางเนาะครับเนาะ อ่าหกเจ็ดกะ มีงานผลละทั้งกรุงเทพกรุงไทยอ่า นะครับเงียบเหงาครับมิดซีดีครับอยู่โกดังไซน์ซาวอุบลไซน์ซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนาะอ่าดีใจน้ำผู้ออกงานครับ ดีใจกับผู้ใดออกงานอ่าเป็นกำลังใจให้ผู้ว่าท่านมีงานก็คือทีมงานเฮาบ่เป็นหยังครับอ่ายามมีก็จังไป บ่มีก็พักผ่อนเอาแรงไปก่อนครับผม นี่นะครับภาพบรรยากาศ สมัครรถมีแต่รถปิกอัพรถ ทีมงานโซเฟอร์เพิ่นอ่านี่ ถ้าเป็น ทีมงานเฮาก็เพิ่น นะครับมอไซค์กับทีมงานพนักงาน อ่านี่ครับ ครับบรรยากาศกะ อากาศดีแดด แจ่มใสครับอยู่ที่โกดังใสซาวครับบ่มี ลม นิดๆน้อยครับอ่าครับ ช่วงหนาช่วงสีขาวอากาศร้อนนะครับ ช่วงนี้เดือนมีนานะครับอ่านี่ครับ ภาพบรรยากาศที่โกดังเรา โกดังใสซาวเงียบมิดซีดีครับออกการออกงานบ่รถแห่น้อยรถแห่ใหญ่อ่า เวทีมินิเวที หน่อยเวทีใหญ่ออกเบิดครับนี่ครับ ตอนนี้ทีมงานเฮากะ ว่างงานนะครับเด้อ ออนทัวร์ว่างงานครับ รอไปงานอยู่ครับนี่ครับจอดโจโคอยู่ขั้นเดียวครับโอ้ นะครับเป็นกำลังใจให้ ทีมงานที่มีงานเด้อโอ้บ่ท่านมีงานเด้อผู้ก็ดีใจกับผู้มีงานเอา รอบนะครับวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดนาะครับเนาะ สำหรับทีมงานแสงทองฟินแลนด์ อ่านี่ก็ดังเบิ่งครับ โอ้ออกวัดสุนวยเลยครับนี่ครับ รถแห่กับบ่มี นี่ครับ อ่ะนี่ครับ ช่วงนี้ก็พักแรง พักเอาแรงเต็มที่ครับพร้อมออกงานครับผม ที่หาครับพอกันทักกรุงเทพกรุงไทย ห้าหกเจ็ดของวงแสงทองฟินแลนด์ครับ นี่ครับ ช่วงนี้งานเจ้าภาพแสงทองฟินแลนด์มาท่านละมีแล้วครับเด้อ อ่าคนละ เดือนเมษาผมว่าจะสิมีงานเจ้าภาพเนาะครับเนาะโอ้วันที่สิบหกสิบเจ็ดนี่แหละครับสิบเจ็ดสิบแปด นะครับทั้ง อุดรทั้งเมืองเลยเนาะครับเนาะอ่าขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำเนี่ยเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ